โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Codanar ช่องที่ทำให้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับ Cardano นะครับ วันนี้ผมจะมาทำวิดีโอสั้นๆนะครับในการวิเคราะห์แล้วก็ Review เกี่ยวกับตัวเหรียญที่ชื่อว่า MYIELD หรือว่า Museli Yield Token นะครับ หากท่านตาม Ecosystem ของ Cardano มาสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมี Sidechain ที่ชื่อว่า Milkomeda นะครับที่ทำให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถ deploy แอปพลิเคชันต่างๆ ด้วยภาษา Solidity ได้นะครับแล้วก็ใช้ tooling จากฝั่ง Ethereum ได้นะครับแล้วคนที่อยู่ฝั่ง เอ ดี เอ เนี่ยก็สามารถทำการ wrap เอ ดี เอ เนี่ยเราก็ทำการ bridge ส่งไปที่ฝั่ง Milkomeda เพื่อเอาไปใช้จ่ายเป็นค่าแก๊สใน Ecosystem อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมี yield farming platform ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า MuesliSwap แล้วก็จะทำการฟาร์มเหรียญที่ชื่อว่า MYIELD ได้นะครับ อันนี้ผมลองเอาข้อมูลจากวันที่ผมอัดวิดีโอนี้มาเนี่ยก็ เอ พี อาร์ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าค่อนข้างสูง แต่ว่าตรงนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆตามกาลเวลา แล้วก็มีความเสี่ยงอื่นๆอีกนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาโฟกัสเรื่องหัวข้อของเหรียญที่เราทำการฟาร์มได้ออกมา ซึ่งก็คือเหรียญที่ชื่อว่า MYIELD นะครับว่าเราควรจะถือมันไว้ควรจะขายไหมควรจะซื้อไหมถ้าจะซื้อจะขายควรทำที่ราคาเท่าไหร่ วันนี้จะมาอธิบายเป็นแนวคิดของผมสั้นๆให้ฟังนะครับ ซึ่งการที่จะตอบคำถามเมื่อกี้นี้ได้เนี่ยเราก็จำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าที่ของไอตัว Museli Yield Token หรือว่าเหรียญชื่อว่า MYIELD เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ keyword เนี่ยก็อยู่ที่ประโยคนี้ ถ้าลองอ่านมันดูเนี่ยมันก็จะบอกว่า by staking the Museli Yield Token หรือว่าเหรียญ MYIELD เนี่ย you can transform it into MILK call options with an exercise price of one A D A and without any expiry date นะครับ หากคนที่ไม่ได้มาจากฝั่ง traditional finance เราอาจจะไม่รู้จัก derivative เนี่ยเห็นประโยคนี้ก็อาจจะงงนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายพื้นฐานให้ทุกท่านฟังนิดนึงว่ามันคืออะไรนะครับ keyword เนี่ยจะอยู่ตรงที่ผมขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้นะครับ MILK call option with an exercise price of one A D A and without any expiry date นะครับ เราจะมาอธิบายตรงนี้กัน ก่อนจะเข้าใจเรื่อง call option นะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำการซื้อสินทรัพย์อะไรบางอย่างนะครับ ที่ราคา x เนี่ยหน้าตาของ profit curve หรือว่ากราฟของกำไรเราเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ simple simple เลย แกน x เป็นราคาของสินทรัพย์ แกน y เป็นกำไรหรือขาดทุนนะครับ การเรา spot buy อะไรบางอย่างที่ราคา x เนี่ยจะมี profit curve หน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าราคาขยับขึ้นเป็นตำแหน่งที่ x บวก a กำไรเราก็คือ x บวก a ลบ x ใช่ไหมครับคือต้นทุนเราเท่ากับ a นะครับ อันนี้คือ profit ใช่ไหมครับ ในทางกลับกัน ถ้าราคาร่วงลงไปเป็นที่ตำแหน่ง x ลบ a การขาดทุนของเราเนี่ยก็เราก็ขาดทุนที่มูลค่า a ใช่ไหมครับ อันเนี้ยจะสังเกตว่าหน้าตาของ profit curve ของ spot buy เนี่ยมันมี upside risk แล้วก็ downside risk แบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับมันก็มี financial instrument อันหนึ่งนะครับที่เรียกว่า derivative และใน derivative เนี่ยก็มีสิ่งเรียกว่า call option อยู่นะครับ จะเห็นว่ามันมีคำว่า option ใช่ไหมครับคือทางเลือก ซึ่งนิยามภาษาไทยของมันเนี่ยก็คือมันเป็นสัญญานะครับเป็น contract บางอย่างที่เราสามารถซื้อสินทรัพย์ที่ราคา x ได้ก่อนจะถึงวันหมดอายุนะครับ จะเห็นว่ามันเขียนว่า option to buy at exercise price of x before the maturity date นะครับ ซึ่งเวลาเรามาวาดตัว payoff curve ไม่ใช่ profit curve นะครับของตัว call option เนี่ยมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับสังเกตว่ามันจะเป็นเส้นตรงนะครับจากฝั่งซ้ายมาถึงตัว x แล้วก็กลายเป็นเส้นเฉียงขึ้นไปข้างบนที่มีมุม สี่สิบห้า องศานะครับพอเลยจุด x ไปแล้วนะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเนื่องจากนิยามของมันเนี่ยมันคือกระดาษหรือมันคือ contract อะไรบางอย่างนะครับที่เราสามารถมีทางเลือกนะครับว่าจะซื้อสินทรัพย์ตัวตัวหนึ่งได้ที่ราคา x เนี่ยยกตัวอย่างว่าถ้าราคาในตลาดตอนนี้นะครับเขาขายกันอยู่ที่ x บวก a เนี่ยหรือทำการ exercise ตัว contract นี้ได้เนี่ยแล้วก็ซื้อสินทรัพย์นั้นที่ราคา x มาเลย แล้วไปขายตลาดตอนนี้เราจะได้กำไรเท่ากับ a ใช่ไหมครับเพราะสามารถซื้อสินทรัพย์นั้นในราคาที่ต่ำกว่าตลาดได้ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้นะครับในทางฝั่ง downside เนี่ยถ้าสินทรัพย์ราคาร่วง เนื่องจากมันเป็น option มันเป็นทางเลือกเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษใบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง exercise contract นี้ก็ได้นะครับ pay off เนี่ยก็เลยมีหน้าตาแบบนี้ ก็เลยมี intrinsic value เท่ากับศูนย์นะครับ แต่เนื่องจากมันไม่มีอะไรฟรีในโลกใช่ไหมครับ เพราะว่ากราฟแบบนี้เนี่ยมันไม่เห็นมีdownside ไม่เห็นมีความเสี่ยงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวกระดาษใบนี้มันก็เลยมีค่าใช้จ่าย หรือที่เราเรียกกันว่า call premium นะครับ ก็คือต้นทุนของกระดาษใบนี้นี่เองนะครับ ซึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับ C เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดึงกราฟเมื่อกี้ลงมาด้วยความห่าง C นะครับ แล้วการที่เราจะทำกำไรได้จากกระดาษใบนี้ราคาในตลาดเนี่ยก็ต้องวิ่งไปเกินจุด x บวก c นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า break even point นะครับผม คราวนี้นะครับพอเรากลับมาดูในฝั่งของ MuesliSwap นะครับเขาเขียนอะไรไว้เนี่ยครับมันคือ MILK Call Option with an exercise price หรือว่า x เมื่อกี้เนี่ยครับที่มีค่าหนึ่ง ADA คือเราสามารถซื้อ MILK ที่ราคาหนึ่ง ADA นั่นเองนะครับพูดง่ายๆแล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะครับสำหรับสัญญาตัวนี้แปลว่าเราสามารถวาดรูปแบบนี้ได้ใช่ไหมครับก็คือ x เมื่อกี้คือหนึ่งนะครับแล้วการที่เราจะได้สัญญานี้มา มันต้องมีต้นทุนอะไรบางอย่าง ซึ่งก็คือค่า C นะครับแล้วจะได้กำไรก็คือเมื่อ MILK เนี่ยมีราคามากกว่าหนึ่งบวก C ADA นะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาดูกันต่อนะครับว่า Museli Yield Token เนี่ยมันแปลงไปเป็น Call Option ยังไงนะครับเราก็มาอ่าน documentation ของเขาเขาบอกว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยให้ทำการ stake แอล พี นะครับหรือว่าทำการฝากสภาพคล่องเข้าไปนะครับเพื่อ earn ตัว MU token นะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สองเนี่ยก็คือ stake เหรียญ Museli Yield หนึ่งร้อย เหรียญเป็นเวลา สามสิบ วัน เพื่อให้ได้ออกมาเป็นหนึ่ง MILK Call Option นะครับแล้วเขาเขียนว่า total supply ของเหรียญ Museli Yield เนี่ยมันคือ หนึ่งร้อย ล้านนะครับมันก็เลยจะกลายเป็น หนึ่ง ล้าน MILK Call Option นะครับซึ่งเขาก็เขียนเอาไว้ว่าการปล่อยเหรียญออกมาเนี่ยมีเวลา สิบแปด เดือนนะครับถัดมาเนี่ยเราก็สามารถวาดรูปง่ายๆแบบนี้ได้ใช่ไหมครับว่า หนึ่งร้อย MU เนี่ยผ่านไป สามสิบ วันเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่ง Call Option Contract ที่มี x เท่ากับหนึ่ง ADA แล้วก็ไม่มี maturity date นะครับหรือไม่มีวันหมดอายุ และไอ้สิ่งเนี้ยมันสามารถเอาไปทำการ exercise หรือเอาไปซื้อ MILK ได้ที่ราคาหนึ่ง ADA ใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยเราก็มาทำการ normalize สิ่งนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็นหน่วย ADA ให้หมด ก็ลองเข้าไปดูในตลาดนะครับ อย่างตัวอย่างข้อมูลที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ย MILK เนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ADA นะครับ ก็แปลว่าถ้าเราดูฝั่งขวาเนี่ยกำไรที่ได้จากการใช้ call option ตัวนี้เนี่ยมันคือ สี่จุดห้าห้า ลบกับต้นทุนก็คือ หนึ่ง แล้วก็ลบกับตัว gas fee ใช่ไหมครับ ก็แปลว่าหากวันนี้ผมมี call option ตัวนี้เนี่ยผมสามารถทำกำไรได้ทันทีเลย สามจุดสาม ADA ต่อ หนึ่ง call option นะครับ ซึ่งคราวนี้นะครับพอเราย้อนกลับไปดูว่าไอ้ call option เนี่ยมันมาจาก หนึ่งร้อย MYIELD token เนี่ยมันก็หมายถึงว่า ร้อย MYIELD เนี่ยน่าจะมีค่าเท่ากับ สามจุดสาม ADA นะแต่คิดง่ายๆแปลว่า หนึ่ง MYIELD เนี่ยควรมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม ADA เท่านั้นเองนะครับแต่พอเรามาดูในตลาดปัจจุบันเนี่ย exchange ถ้าเรา swap หนึ่ง MYIELD เป็น ADA ตอนนี้มันได้ทั้ง สามจุดเก้าแปด ADA นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับ ตามสัดส่วนของ MYIELD แล้วก็ ADA ที่อยู่ใน liquidity pool นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันคือ information arbitrage นะครับ การที่เราไม่รู้วิธีทำการ valuation นะครับของตัวเหรียญ MYIELD เนี่ย เราก็อาจจะเผลอไปซื้อที่ราคาสูงกว่าปกติได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยเป็น assumption ที่ว่าแบบคิดแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งแน่นอนมันมีเรื่องความเสี่ยงอื่นอีก เรื่องของระบบที่จะมีช่องโหว่หรือเปล่า หรือมีความเสี่ยงที่ต้อง stake อีก สามสิบ วันนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอยากให้ลองชั่งน้ำหนักกันให้ดีนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะมองว่าหากราคาของ MYIELD เนี่ยยังอยู่ที่ราคาสูงกว่า ศูนย์จุดศูนย์สามสาม ADA นะครับ นี่คือคิดจากราคา MILK ปัจจุบันด้วยนะครับ ก็เหมาะที่จะขายนะครับ หรือถ้าวันหนึ่งมันต่ำไปกว่าจุดนี้ถ้าซื้อเนี่ยก็อาจจะ make sense นะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าซื้อเนี่ยต้อง stake ตัว MYIELD ใน สามสิบ วันราคาจะเปลี่ยนแล้วขาดทุนก็ได้นะครับ ทั้งนี้นั้นเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแนวคิดแบบ simple simple นะครับ ก็ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดก็ขอให้ทุกท่านศึกษาให้ดีก่อนจะเข้าไปใช้ตัว MuesliSwap บน Milkomeda Sidechain นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ หากท่านชอบซีรีส์วิดีโอแบบนี้นะครับ ท่านสามารถสนับสนุนเราได้โดยการ stake หรือ delegate เหรียญของท่านมาที่ pool ของเรานะครับ pool ของเราเนี่ยชื่อว่า Codanar Cardano นะครับ Ticker คือ CDN นะครับ โดยที่เป้าหมายของ pool เราเนี่ยเราตั้งใจจะทำคอนเทนต์เชิงการศึกษา เพื่อให้คนไทยเนี่ยเข้าใจตัวเหรียญ Cardano มากขึ้นนะครับ ว่าคุณค่าของมันเนี่ยอยู่ตรงไหน มันสามารถทำอะไรได้บ้าง มันทำงานยังไงนะครับ เราจะได้สามารถถือเหรียญ ADA ได้อย่างสบายใจมากขึ้น ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ